ในช่วงปลายศตวรรษที่ สี่ จักรวรรดิโรมันตะวันตก เริ่มเผชิญกับวิกฤตหลายด้าน ทั้งทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม การฟูบายของรัฐบาล และการแย่งชิงอำนาจทำให้รัฐอ่อนแอ ขณะที่ชาวบาบาเรียนจากภายนอกเริ่มบุกเข้ามาการโจมตีของเผ่ากอธในปีสี่สิบและฮันในปีสี่พันห้าสิบห้า ส่งผลให้โรมถูกยึดครองและปั้นหมดสิ้น ความไม่สงบนี้กระทบต่อเศรษฐกิจและการค้าขายโดยเมืองต่างๆ ยังคงล่มสลายไปเรื่อยในปี สี่สิบหก ส่งสัญญาณแห่งการสิ้นสุดเมื่อจักรพรรดิโรมูลัส ออกัสตุลัส ถูกโอนาทุสจักรพรรดิแห่งเผ่าโอสโตรกออดบังคับให้สละบัลลังก์ นี่คือวาระสุดท้ายของจักรวรรดิโรมันตะวันตก ที่เคยยิ่งใหญ่โรมกลายเป็นแค่ความทรงจำในประวัติศาสตร์ และจากนั้นยุคมืดเริ่มต้นในยุโรป ซึ่งนำพามาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในสังคม และวัฒนธรรมตลอดหลายศตวรรษถัดมา